ตยกรรมศาสตร์ซึ่งแบ่งเป็นสองสาขาวิชาอย่างที่พี่บอกเนาะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ปีนี้ศิลปากรเนี่ยเขารับทั้งหมดสี่สิบคนซึ่งศิลปากรให้เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนั่นแสดงว่า สิบแปดพฤศจิกายนจะต้องเป็นวันสุดท้ายที่เราเราทำ portfolio ส่งได้เนาะแล้วก็สามสิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะเป็นวันประกาศผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์แล้วก็วันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยจะเป็นวันสอบสัมภาษณ์ interview ซึ่งแต่ละสาขาก็จะอยู่ภายใน สามสี่ นี่แหละแล้ววันที่เจ็ดธันวาก็จะเป็นวันประกาศสอบสัมภาษณ์ซึ่งปีนี้โหดมากเพราะว่า สวัสดีครับวันนี้เฉพาะกิจเลยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยกับ TCAS รอบหนึ่งรอบ portfolio ของปีนี้ของมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของศิลปากรเนี่ยเขาจะประกอบด้วยสองสาขามันจะไม่เหมือนกับลาดกระบังหรือที่อื่นๆที่ที่สาขามันจะเยอะสองสาขานี้ก็ได้แก่สาขาสถาปัตยกรรมหลัก กับสถาปัตยกรรมไทยส่วนออกแบบภายในอะไรพวกนี้มันจะอยู่คณะมัณฑนศิลป์ซึ่งแยกออกไปทีคลิปเนี้ยพี่จะโฟกัสอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ซึ่งแบ่งเป็นสองสาขาวิชาอย่างที่พี่บอกเนาะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ปีนี้ศิลปากรเนี่ยเขารับทั้งหมดสี่สิบคนซึ่งสถาปัตย์หลักเนี่ยจะรับสามสิบคนแล้วก็สถาปัตย์ไทยจะรับสิบคนปฏิทินของตัวปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยศิลปากรให้เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนั่นแสดงว่า สิบแปดพฤศจิกายนจะต้องเป็นวันสุดท้ายที่เราเราทำ portfolio ส่งได้เนาะแล้วก็สามสิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะเป็นวันประกาศผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์แล้วก็วันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยจะเป็นวันสอบสัมภาษณ์ interview ซึ่งแต่ละสาขาก็จะอยู่ภายใน สามสี่ นี่แหละแล้ววันที่เจ็ดธันวาก็จะเป็นวันประกาศสอบสัมภาษณ์ซึ่งปีนี้โหดมากเพราะว่าวันที่สิบถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราจะต้องเข้าสอบ ที แก ที แล้ว ที แพท คราวนี้เข้าสู่เรื่องเลยละกันเนาะเรามาเริ่มกันที่รอบแรก portfolio ของตัวสธเนี่ยซึ่งเป็นหลักสูตรห้าปีเนี่ยเขารับจำนวนสามสิบคนซึ่งศิลปากรเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือเป็นผู้ที่กำลังศึกษาหรือผู้ที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้แสดงว่าน้องที่เป็นแกปเยียสามารถส่งศิลปากรได้เนาะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรแกนกลางของประเทศหรือว่าหลักสูตรนานาชาติหลักสูตรอาชีวะได้หมดหลักสูตรกศนก็ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือสอบเทียบตัวอินเตอร์หรือหลักสูตร จี อี ดี ก็สามารถส่งรอบนี้ได้ด้วยแต่มันจะต้องมีเกรดเฉลี่ยหรือ จี แพค สะสมเนี่ยไม่ต่ำกว่า ส สามจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งกศนเนี่ยใครได้เกิน สามจุดศูนย์ นี่ว่าเก่งมาก วิธีการเลือกเนี่ยเรามาโฟกัสกันที่ portfolio รูปแบบ portfolio เนี่ยจะเป็นเหมือนทุกที่เลยปีนี้เขาจะรับประมาณ สิบ หน้าก็คือไม่เกิน สิบ หน้าแต่โฟกัสกันที่ สิบ หน้าเลยเนาะไม่รวมปกคำนำและเอกสารประกอบการสมัครต่างๆ รูปแบบของกระดาษหรือขนาดที่เขาจะให้ส่งก็คือรูปแบบขนาด เอ สี่ ตัว portfolio เนี่ยจะประกอบด้วย สอง ส่วนหลักๆเขาบอกว่าสำเนาลายเส้นที่แสดงถึงความเข้าใจพื้นที่แล้วก็รูปทรงสามมิติ แสดงว่าลายเส้นนี่ก็อาจจะเป็น drawing อาจจะเป็น design อาจจะเป็นการเขียนภาพเหมือนในการจัด space ต่างๆ หรือว่าการทำ isometric ออกมา แล้วก็แสดงให้เห็นถึงมิติหรือต่างๆเนาะเขา open ให้ให้แสดง skill ทักษะทางด้านนี้ได้เลย และส่วนอีกรูปแบบหนึ่งข้อที่สองก็คือเขาต้องการผลงานด้านการออกแบบ ผลงานด้านการประกวดแบบ ถ้าเรามีประกวดแบบเราส่งได้เลย หรือว่าเรามีการออกแบบอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันสร้างสรรค์ create ต่างๆ ในรูปแบบของ Sketch Design ก็ได้ ในรูปแบบของ Infographic หรือกราฟิกต่างๆ ที่เราเคยทำมาก็ได้ เขาบอกว่าหรือผลงานก็ได้แต่จริงๆแล้วพี่คิดว่าถ้าใครจะส่งก็น่าจะทำซะหน่อย ถ้าเป็นสถเนี่ยเขาจะให้ผลงานลายเส้นที่อธิบายคำว่าสถาปัตยกรรมสำหรับต้นไม้ หุ่นยนต์ และก็มนุษย์ ต้นไม้หุ่นยนต์ แล้วก็มนุษย์ โอเค คือสามอย่างเนี่ยมันจะเป็นสามอย่างที่เราอะเดินไปในอนาคตทุกวิชาชีพ และมันมีคำถามเยอะในอนาคตว่า หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ เนี่ยเขาจะเข้ามาแทนที่สถาปนิก ได้มากแค่ไหน โอเค มันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอะไรต่างๆ เราลอง create ออกมาเป็นสิ่งที่เราสัมผัสแล้วเรารู้สึกได้ มันก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่ใช้สำหรับ portfolio เนาะ ถ้ามันเป็นสถาปัตยกรรมสำหรับต้นไม้หุ่นยนต์แล้วก็มนุษย์เนี่ยเขาต้องการผลงานลายเส้น ลายเส้น คือเราเราสามารถ create ได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างอนาคตเนี่ยมนุษย์จะต้องเชื่อมกับ เอ ไอ คนละครึ่ง และมีความคิดสร้างสรรค์ยังไง ซึ่งยังต้องคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตัว แบบตัวสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบ สาม อย่างเนี่ยมันจะต้องโคจรเข้ามาหากัน แล้วก็เอื้อประโยชน์เข้าหากันให้ได้มากที่สุด โอเค ถ้าใครที่ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าสอบสัมภาษณ์วันเสาร์ที่ สาม ธันวาคม เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบ หกนาฬิกา สามสิบนาทีที่มหาลัยเนาะวังท่าพระกรุงเทพมหานคร วันนั้นเนี่ยเขาจะทดสอบลายเส้นของเราด้วย เพื่อเช็คว่าสิ่งที่เราทำไปมันตรงกับ portfolio ที่เรายื่นก่อนหน้านี้ไหมโอเค แล้วก็เขาจะสัมภาษณ์ประกอบกับงานถามงานว่าไอเดียของงานเราคืออะไร วันนั้นให้น้องๆเตรียมผลงานตัวจริงที่มันอยู่ใน พี ดี เอฟ ที่เคยส่งไปเอาไปให้หมดเลย เอาไปเป็นแฟ้มด้วย ก่อนหน้านั้นทางมหาลัยให้ส่งในรูปแบบของรูปเล่มไปก่อนหน้านั้น ที่ส่งไปพร้อมกับไปรษณีย์ไปก่อน เพื่อเป็นสำเนาตัวนั้น แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น ตัวจริงที่ไปในสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งโอเคอันนี้ชัดนะครับกำหนดส่งวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยถือว่า วันประทับตาไปรษณีย์เป็นสิ่งสำคัญหลายคนถามว่าถ้า portfolio ของเรามันถึงเข้าวันที่ สิบเก้า ได้ไหมได้ถ้าตัวตาสแตมป์ที่มาจากทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยมันปั๊มวันที่ สิบแปด เนี่ยถือว่าได้โอเคจัดส่งทางไปรษณีย์ไทยเท่านั้นถ้าไม่ อี เอ็ม เอส ต้องลงทะเบียนด้วยการลงทะเบียนมันจะมีหลักฐานให้เรารู้เนาะโอเคคราวนี้มาสู่อีกสาขาวิชาหนึ่งคือสถาปัตย์ไทยสถาปัตย์ไทยนี่เขารับจำนวนสิบคนรายละเอียดคุณสมบัติของผู้สมัครเหมือนกับสธทุกอย่าง portfolio เหมือนกับสธทุกอย่างตัวรูปแบบของจำนวน portfolio เนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าลักษณะของการส่งเนี่ยเขาต้องการผลงานสำเนานะที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบโดยเฉพาะความสามารถทักษะความถนัดทางสถาปัตยกรรมและศิลปะสถาปัตยกรรมไทยใครที่มีไอเดียเขียนดีไลน์ใครที่รู้สึกว่าเคยเขียนลายไทยใครที่เคยรู้สึกว่าเคยทำศิลปะต่างๆในรูปแบบของไทยด้วยสถาปัตยกรรมไทยอ่ะมันก็อาจจะต้องมีความเป็นลายไทยแต่ศิลปากรเนี่ยเขา เปิดโอกาสให้เราสามารถเอาความคิดสร้างสรรค์เนี่ยใส่ลงไปในตัวสถาปัตย์ไทยได้เนาะก็เป็นคณะสถาปัตยกรรมไทยที่เปิดกว้างที่สุดในในประเทศไทยละตัวสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยเขาต้องการให้เขียนเรียงความด้วยก็คือ Statement of Purpose หัวข้อแรงบันดาลใจในการเรียนสถาปัตยกรรมไทย ยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เพราะนี่คือปัญหาเลยส่วนใหญ่คนที่เข้าไปเรียนสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยจะเข้าไปเพราะว่าไม่ติดสธแต่ว่าไม่ได้ชอบสถาปัตยกรรมไทยซึ่งอาจารย์คงอยากได้ที่มาที่ไปว่าโอเคเราเราเรามุ่งมาทางนี้จริงๆแล้วเราเราอยากเข้ามันจริงๆมันทำให้เรียนรอดแล้วก็ทำให้หน้าที่การงานเรามีประสิทธิภาพในอนาคตโอเคแล้วอันที่สามก็คือแน่นอนถ้าเกิดเราเคยได้ประกวดรางวัลเกียรติคุณได้รางวัลระดับนานาชาติการประกวดผลงานศิลปกรรมและก็การออกแบบสร้างสรรค์ที่ใช้ทักษะทางศิลปะการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์และการแข่งขันอันนี้เขาให้โอกาสถ้าเราเคยไปแข่งขันคณิตศาสตร์ฟิสิกส์หรือว่าเคมีอะไรย้อนหลังแต่จริงๆเขาเน้นไปที่คณิตศาสตร์ฟิสิกส์เนาะย้อนหลังไม่เกินสามปีส่วนใหญ่ก็มีนะก็มีน้องหลายคนที่เป็นฟิสิกส์โอลิมปิกเหมือนกันโอเคแล้วก็เอกสาร portfolio ก็เหมือนกันเนาะใบสมัครเพื่อขอรับการพิจารณา รอบที่หนึ่งดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์โอเคแล้วก็การสอบสัมภาษณ์เนี่ยสธเนี่ยเขาจะสอบสัมภาษณ์วันเสาร์ที่สามแต่ว่าสธไทยอ่ะจะสอบสัมภาษณ์วันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมโอเคซึ่งรายละเอียดทั้งตัว port ตัวจริงต้องนำมาแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนสธเป๊ะเลยโอเค ก็เต็มที่ครับพี่คิดว่าสอทอของศิลปากรเนี่ยเราอาจจะต้องทำเป็นรูปเล่มแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปโอเคก็เต็มที่มันมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาปล่อยของช่วงเวลาที่เรามุ่งมั่นปีนี้น้องม หก ทุกๆคนเนี่ยพี่เห็นใจมากเพราะว่าเวลาเนี่ยมันถูกบีบรัดแต่ว่า เรามีเงื่อนไขทุกเพื่อนเราก็ต้องโดนเงื่อนไขทุกคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็พยายามตั้งใจกับเวลาที่เหลือของเราให้เต็มที่ได้เท่าที่เราทำได้แล้วมันต้องทำให้ได้ดีที่สุดแล้วแล้วเราจะไม่เสียใจเลยว่าโอเคเราทำดีที่สุดไปแล้วขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจแล้วก็โชคดีในการส่ง portfolio รอบหนึ่งศิลปากรครับ